ฮะเน็ตไอดอลสายฮาอย่างขนเพชรบ้าจี้หรือว่าขนเพชรเจ็ดสีเนี่ยปัจจุบันเขาเป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วย
ค่ะ
อ่าแล้วก็มีน้ำปลาร้าด้วยนะฮะแต่ล่าสุดเนี่ยมันมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์รวมทั้งคำถามว่าเอาละเข้าใจว่าปลาร้าเนี่ยโหทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง
อืม
แต่เอามาดื่มแบบเป็นดื่มน้ำเลยอย่างเงี้ย
มันอันตรายต่อสุขภาพ
เออมันได้เหรอเอาไปดูนะฮะ
ค่ะ
ขอเชิญสมาชิกบนรถทัวร์นะคะ ดื่มน้ำก่อนเดี๋ยวตำส้มตำให้ทาน
นี่ฮะ
คุณผู้ชมน่าจะเห็นคลิปนี้กันแล้วเนอะ
อ่า
ก็มันแบ่งเป็นสองประเด็น ถ้าเป็นน้ำปลาร้าล้วนๆจริงๆแล้วดื่มแบบเนี้ยมันอันตรายต่อสุขภาพ
ขอเชิญสมาชิกบนรถทัวร์นะคะ
สอง ใช่น้ำปลาร้าล้วนๆหรือเปล่า
ดื่มน้ำก่อน
มันเหมือนช็อกโกแลตเหมือนโกโก้เลย
เดี๋ยวตำส้มตำให้ทาน
คนเขาก็ถามว่าใช่หรือเปล่า
ค่ะ
ไม่งั้นมันจะเค็มมากนะเวลาดื่มน้ำปลาร้าเนี่ยฮะ เราได้เจอเขาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับอ่าเราได้เจอเขาแล้วนะฮะได้ถามกันว่าเออตกลงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่นะครับ คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปคุยกับ ขนเพชร บ้าจี้หรือว่ากฤติเดชสมตนนะเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังคนหนึ่งนะฮะเธอบอกว่าเธอทำน้ำปลาร้าเป็นแบรนด์ของตัวเองแล้ววางขายมาสองสัปดาห์ ก็เริ่มจากรีวิวเอาน้ำปลาร้าเนี่ยมาทำพวกเมนูส้มตำยำต่างๆ ก็ทำเป็นคอนเทนต์นะเพื่อ เสนอขายเรียกร้องความสนใจสร้างความสนุกสนานอะไรก็ว่ากันไปนี่ ดูดในขวดอย่างนี้ก็มีนะ ยอมรับว่า คลิปที่เธอทำเนี่ยหลายคลิปเธอไม่ได้กินน้ำปลาร้าเพียวๆ อ่าเธอบอกกับเรานะฮะเธอยอมรับว่าเธอ
อืม
ดี
ผสมโกโก้ฮะ
ฟัง
นั่นไง
คุณปิยชาติก็เลยถามว่าเอา แล้วถ้าเกิดผสมโกโก้เนี่ย ผสมเยอะน้อยอะไรยังไง
เดี๋ยวพวกมึงก็ด่า
ใช่ แล้วมันจะกลายเป็นอีกประเด็นหนึ่งเลยว่าคุณหลอกลวงผู้บริโภคหรือเปล่า เพราะว่าคุณขายน้ำปลาร้าแล้วทำเป็นดื่มน้ำปลาร้าแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่
ไม่ซื้อ
คือในแก้วเนี่ย
ถามว่าสนใจไม่สนใจ
ขนเพชรบอก
แต่ไม่ซื้อ
ไอ้ที่ว่าผสมอะโกโก้เป็นส่วนใหญ่
<laughs> นั่นไง
โกโก้เป็นส่วนใหญ่ด้วยนะก่อนหน้านี้เคยซดน้ำปลาร้าเพียวๆแล้วเธอบอกมันไม่ไหว คือมันเค็มมากถ้าเป็นแบบเพียวๆนะเออก็เลยเอาโกโก้มาผสมคือยอมรับว่าต้องการทำคอนเทนต์ไม่ได้หวังถึงขั้นว่าโอ้โหจะหลอกลวงผู้บริโภคอะไรแค่ต้องการเรียกลูกค้าเท่านั้นไม่คิดว่าจะเป็นกระแสดราม่า
ค่ะ
วันนี้เธอเลยบอกว่าอยากจะขอโทษไปยังชาวเน็ตหรือว่าประชาชนด้วยนะถ้าเกิดว่าเธอทำให้เข้าใจผิด
นี่ ขาดไม่ได้นะ
แต่เขาผลิต
คนคนจับผิดคนนู่นนี่นั่นจริงจะรู้เลยว่าสีในแต่ละคลิป ในแต่ละแมทเนี่ย มันไม่เหมือนกันบางคลิปเนี่ยในขวดเนี่ยปลาร้าเนี่ยมีมีเป็นแบบเป็นเกล็ดเกล็ดเงินเงินเลยที่หนูดื่มเนี่ยมีแบบนั้นเลยบางคลิปก็เป็นโกโก้ นึกออกไหมครับพี่บางคลิปเนี่ยหนูก็เอาปลาร้าครึ่งหนึ่งโกโก้ครึ่งหนึ่งผสมกันสีก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
แต่หลายคนเขาไม่รู้ไงใช่ไหม
อืม
ท่านผู้ชมครับถ้าเอาในแง่ของทาง
ในแต่ละแมตช์
สุขภาพนะส่วนเรื่องของคุณขนเพชรจะมีใคร
มันไม่เหมือนกัน บางคลิปเนี่ยใน
มองไว้แบบไหนอะไรยังไงก็ก็ว่ากันไปนะแต่เรื่องของสุขภาพร่างกายเนี่ยหมอกอล์ฟนะฮะนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลนะครับเจ้าของ
น้ำปลาร้าอีขนเพชร
มาโชว์นะครับเพื่อให้คนเนี่ยมาซื้อ
เพจคุณหมอสตอรี่ บอกว่าการดื่มน้ำปลาร้าแบบยกซดแบบดื่มเยอะๆเลยเนี่ย
ตามด้วยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว น้ำปลาร้าเนี่ยนะครับจะมีโซเดียมสูงนะครับซึ่งโซเดียมเนี่ยจะใช้ในการ
มันจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพหรือเปล่าหมอกอล์ฟบอกว่าน้ำปลาร้ามีโซเดียมสูงนะครับ
สมดุลน้ำและของเหลว
ปกติแล้วควรจะทานไม่เกินหนึ่งช้อนชาต่อวันนะ
นะครับ นะครับมีเรื่องของการ
ค่ะ
อ่า
ทำงานของเซลล์ประสาทกล้ามเนื้อ
จะไปผสมแบบไหนอะไรยังไงหรือว่าจะทาน
นอกจากนี้ยังเกี่ยวกับการดูดซึม
น้ำปลาร้าเพียวๆอะไรก็แล้วแต่แต่ไม่ควรเกินหนึ่งช้อนชาต่อวัน
สารอาหารพวกเกลือแร่และก็
ถ้าเกินเนี่ยนะ
วิตามินต่างๆเนี่ยจาก
มันจะมีผลต่อไตนะครับ
จากลำไส้เล็กกลับมาในร่างกาย
แม้จะไปผสมกับอย่างอื่นอย่างเช่นผสมโกโก้ก็ถือว่ามีความเสี่ยงอยู่ดี
นะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ย เกลือแกงต่างๆนะครับหรือว่าเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีโซเดียมอยู่แล้ว
อืม
ปกติแล้วเขาให้รับประทานไม่เกิน สองพันสองร้อย มิลลิกรัมต่อวัน หรือเกลือแกงไม่เกิน หนึ่ง ช้อนชา เพราะถ้ารับประทานเกินไปนะครับ ฟังดีๆนะ ถ้ารับประทานเกินเนี่ยจะทำให้ไตมีความเสื่อมนะครับ พอไตเสื่อมปุ๊บก็ขับโซเดียมออกได้น้อยลงนะครับ พอโซเดียมออกน้อยลงนะครับ ไตก็ทำงานลดลงอีก ก็จะมีเกลือข้างในร่างกายแล้วก็จะมีการบวมน้ำ พอบวมน้ำมากขึ้นเนี่ยก็เสี่ยงต่อเรื่องของความดันโลหิตสูงครับ โรคไตครับ แล้วก็โรคหลอดเลือดสมองและหลอดเลือดหัวใจด้วย
อ่าถึงว่าแบบดื่มซดเลย
ใช่ มันเลยกลายเป็น สอง เรื่องใหญ่ ๆ เลยนะ ที่ โอ้โฮ คนพูดถึงกันเยอะ หนึ่ง เลยคือถ้ามันเป็นน้ำปลาร้าจริง ๆ แล้วคนไปลอกเลียนแบบ แล้วส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายนี่แย่นะ
ครับ
แล้วยิ่งคุณมายอมรับว่าไม่ใช่น้ำปลาร้าหรอกเป็นโกโก้ โอ้โฮ ผิดพรบคอมหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ <chuckles> นำเออนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จหรือเปล่าอะ
ถ้ามีคนไปแจ้งความ ถ้ามีคนไปแจ้งความใช่ไหม
เออ
ความจริงปลาร้าเขาก็อร่อยอยู่แล้วใช่ไหม่
ใช
แล้วก็โชว์ทางเมนูเมนูอะไรของเราก็ได้
ค่ะ
อีกสักครู่